สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะวันนี้ก็มีสินเชื่อมาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหากท่านไหนมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินค่ะเพื่อเอาไปเสริมสภาพคล่องในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ไม่รู้จะไปหาแหล่งเงินกู้ที่ไหนดีนะคะจะไปกู้นอกระบบก็อัตราดอกเบี้ยมหาโหดค่ะวันนี้มีสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะคะมาแนะนำให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะสำหรับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รับรีไฟแนนซ์นะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสำหรับรายละเอียดสินเชื่อนั้นมีอะไรบ้างก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าสินเชื่อจะอนุมัติหรือไม่นะคะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทางธนาคารนะคะทางช่องเป็นผู้ที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเท่านั้นนะคะไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจในการอนุมัติสินเชื่อค่ะสำหรับวงเงินสินเชื่อการอนุมัตินะคะเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดค่ะอัตราดอกเบี้ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะแล้วก็เงื่อนไขการจัดสินเชื่อเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับเอกสารเนี่ยที่ใช้ประกอบในการยื่นนะคะขอสินเชื่อก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริงค่ะทะเบียนบ้านตัวจริงเล่มทะเบียนรถตัวจริงที่ปลอดภาระแล้วนะคะสมุดบัญชีธนาคารเพื่อรับโอนเงินค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่จะรีไฟแนนซ์รถนะคะเอกสารเพิ่มเติมที่จะต้องยื่นก็คือจะเป็นเอกสารแสดงรายได้ถ้ามีนะคะสำเนาเล่มทะเบียนรถค่ะเอกสารสัญญาไฟแนนซ์ปัจจุบันหรือการ์ดค่างวดนะคะแล้วก็เอกสารบิลใบเสร็จย้อนหลังหนึ่งงวดล่าสุดค่ะ ในส่วนของคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครสินเชื่อนะคะก็จะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยค่ะอายุระหว่าง ยี่สิบ ปีถึง หกสิบห้า ปีนะคะมีชื่อเป็นเจ้าของเล่มทะเบียนรถค่ะกรณีเป็นรีไฟแนนซ์ต้องมีชื่อเป็นผู้ครอบครองนะคะอายุรถไม่เกิน สิบห้า ปีหรือตามที่บริษัทพิจารณาตามความเหมาะสมเป็นรายกรณีไปค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะสมัครค่ะเดี๋ยวทางช่องนะคะจะแปะช่องทางการสมัครไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะจะมีลิงก์รายละเอียดในการสมัครค่ะแล้วก็ท่านไหนนะคะที่อยากจะไปอ่านรายละเอียดก็สามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะคิดว่าใครที่มีรถอยู่นะคะอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินนะคะเพื่อมาเสริมสภาพคล่องในชีวิตประจำวันก็คิดว่าน่าจะดีกว่าแหล่งเงินทุนนะคะที่เป็นหนี้นอกระบบอัตราดอกเบี้ยมหาโหดนะคะอันนี้ก็อยู่ในอัตราที่อัตราดอกเบี้ยที่กฎหมายเขาคุ้มครองแล้วก็เป็นธรรมด้วยนะคะสำหรับท่านไหนค่ะที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะรบกวนช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะแล้วก็พบกับการอัปเดตข่าวในครั้งถัดไปนะคะว่าจะมีสินเชื่ออะไรนั้นมาอัปเดตให้ฟังอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ